ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้มีพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา พระราชวงศ์ เสนาบดี ทหาร และพลเรือนทั้งหลาย ต่างดื่มน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ทั่วทุกคน พระองค์มิได้มีพระราชประสงค์ให้ข้าราชบริพารซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระองค์เพียงฝ่ายเดียว แต่ทรงพระราชดำริว่าจะต้องทรงให้คำมั่นสัญญาต่อประชาชนของพระองค์ด้วย พระองค์จึงเป็นกษัตริย์พระองค์แรกที่เสวยน้ำพระพิพัฒน์สัตยาในปีต่อมาพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก โปรดให้จัดทำพระราชพิธีบรรจุดวงชะตาพระนครลงในหลักเมืองที่โปรดให้ทำขึ้นใหม่แทนหลักเมืองเก่าซึ่งยกขึ้นเมื่อรัชกาลที่หนึ่งซึ่งชำรุดทรุดโทรมในปีต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย โปรดให้สถาปนาเครื่องราชอิสริยาภรณ์ขึ้นเป็นครั้งแรก เพื่อพระราชทานแก่พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการเป็นบำเหน็จความดีความชอบ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหนึ่ง โปรดให้ตั้งโรงพิมพ์หลวงขึ้นในวัง เรียกว่าโรงอักษรพิมพ์การ และพระองค์ทรงโปรดให้สร้างโรงกระสาบ ขึ้นที่หน้าพระคลังมหาสมบัติในพระบรมมหาราชวัง ทรงพระราชทานนามว่าโรงกระสาบสิทธิการ ต่อมาพระองค์ได้โปรดให้ตัดถนนและขุดคลองให้เป็นทางสัญจรอย่างใหม่ เช่น สร้างถนนเจริญกรุง ถนนบำรุงเมือง ถนนเฟื่องนคร และถนนสีลม ส่วนคลองได้แก่ คลองผดุงกรุงเกษม คลองหัวลำโพง คลองมหาสวัสดิ์ และคลองดำเนินสะดวก เป็นต้น ทางด้านวรรณคดีเป็นประเภทร้อยแก้ว บทพระราชนิพนธ์ที่สำคัญได้แก่ ชุมนุมพระบรมราโชบายสี่หมวด คือ หมวดวรรณคดี โบราณคดี ธรรมคดี และตำรา และพระองค์ทรงริเริ่มให้มีการค้นคว้าศิลาจารึกในประเทศไทยขึ้นเป็นครั้งแรก คือจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหง และจารึกหลักที่สี่ของพระยาลิไทย ต่อมาพระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในวิชาดาราศาสตร์เป็นเลิศ ได้ทรงคำนวณวัน เวลา และสถานที่ ที่เกิดสุริยุปราคาเต็มดวง ซึ่งจะแลเห็นได้ชัดเจนที่ตำบลหว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และเมื่อได้เวลาก็เกิดสุริยุปราคาจับเต็มดวงตรงตามที่ทรงคำนวณไว้ก่อนหน้านั้น ทางราชการได้กำหนดให้วันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปีเป็นวันวิทยาศาสตร์ไทย ในด้านความสัมพันธ์กับต่างประเทศ มีการทำสัญญากับต่างประเทศถึง สิบ ประเทศด้วยกัน พระองค์ได้ส่งคณะทูตไทย โดยมีพระยามนตรีสุริยวงศ์เป็นราชทูต เจ้าหมื่นสรรเพชญภักดีเป็นอุปทูตหมื่น มนเทียนพิทักษ์เป็นตรีทูต นำพระราชสารไปถวายสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียแห่งอังกฤษ และพระองค์ทรงโปรดเกล้าให้ชาวต่างประเทศรับราชการเป็นกงสุลไทย เช่น เซอร์ยอน เบลลิง อัครราชทูตของสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรียแห่งประเทศอังกฤษ ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็น พระยาสยามานุกูลกิจ สยามมิตรมหายศ เป็นกงสุลไทยประจำกรุงลอนดอน